Lifelong Learning คืออะไร ทำไมคนเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning คือ ทักษะหรือแนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ด้วยตัวเองตลอดชีวิต หมายถึงการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยตัวเอง โดยไม่จำกัดว่าการเรียนรู้จะต้องอยู่ในระบบการศึกษา แต่เราสามารถเรียนรู้พัฒนาทักษะจากสิ่งรอบตัวได้ตลอดในทุกช่วงวัย ด้วยการพัฒนาของเทคโนโลยี เอ ไอ ทำให้ความรู้ที่เราเคยเรียนมานั้นหมดอายุและล้าสมัยเร็วขึ้น เนื่องจาก เอ ไอ สามารถทำงานหลายอย่างแทนมนุษย์ได้ ทำให้การมีทักษะด้าน Human Skill อย่าง Lifelong Learning จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะจะช่วยให้เราเร่งพัฒนาทักษะใหม่ๆ ได้ทันการเปลี่ยนแปลง ดังนั้น ห้องสมุดประชาชนอำเภอโนนสัง จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชนในทุกช่วงวัย ในรูปแบบของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอโนนสัง สกลระดับตำบลทั้ง สิบ ตำบล และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย และคำนึงถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกช่วงวัยอย่างเหมาะสม ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโนนสัง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดคลองถม และตลาดสดเทศบาลตำบลโนนสัง ดำเนินการจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมลอตเตอรี่ฉลากชวนอ่าน กิจกรรมจัดตู้หนังสือหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลโนนสัง และนำสื่อส่งเสริมการอ่านหมุนเวียนร้านค้าอเมซอนในปั๊ม ปอ ตอ ทอโนนสัง และร้านคอฟฟี่ไทม์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน มีการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยนำสื่อหนังสือพิมพ์เข้าไปหมุนเวียนในชุมชนทั้ง สิบ ตำบล ห้องสมุดประชาชนอำเภอโนนสัง มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริม สนับสนุน พัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย มีความเหมาะสมกับประชาชนทุกช่วงวัยอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น